เกิดอะไรขึ้น ชาย ชาตโยดม แอบปล่อยโฮไม่ได้เจอลูกสองนานเป็นเดือน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงชื่อดังมากฝีมืออย่าง ชาย ชาตโยดม หิรัญยัฒฐิติ ไม่ว่าจะได้รับบทบาทไหนก็ตีบทแตกได้เรตติ้งปังๆไปครอง ล่าสุดได้ออกรายการโต๊ะหนูแหม่มดำเนินรายการโดยหนูแหม่มสุริวิภา เผยชีวิตที่ทำงานหนักถึงขั้นไม่ได้เจอลูก ช่วงทำงานเยอะ แบ่งเวลายังไง เห็นว่าลูกติดมาก เราเป็นคนติดลูกมาก แต่มันย้อนแย้งนิดนึง คือด้วยความที่เรามีลูกก็อยากจะดูแลเขาให้ดี เราก็ต้องออกไปทำงาน ทำมาหากินอะไรแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกัน การออกไปข้างนอกเราเลยไม่มีโอกาสได้เห็นเขาเติบโต ได้ใช้เวลาอยู่กับเขา ถ้าช่วงที่ ชายจัดแจงเวลาได้ส่วนหนึ่งกลับมาถึงบ้านชายจะพาลูกเข้านอน เคยหนักสุดตอนทำงานเจ็ดวันต่อเนื่องกันเป็นเดือนแล้วไม่เจอลูกน้อยเลย กลายเป็นว่าชายทำงานไม่ได้เลย ชายไปเจออาจิ๋มผู้จัดชายไปนั่งร้องไห้กับอาจิ๋มเลย คือตอนนั้นชายไม่ไหวแล้วเรารับงานเยอะจนไม่มีเวลา